สองก็คือห้าม
เย้
ฉันไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะแล้ว ข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้ง ยังข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้ง ไม่ได้แกล้งเพียงพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหลอกฉันไม่ใช่ผีจะมาหลอกเธอได้ไง
โอเค
เธอยอมได้ก็โอแต่จะโมโหไม่ได้จะเป็นอะไรก็แค่ยอมกันสักหน่อยไม่ได้พูดเลยลอยให้เธอ
แก๊งไหนแก๊งไหนเออเออเออ
ชัวร์ก็ฉัน ขอให้ฉันมีเต็มไปหมดรู้ไหมว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุดโอ้ ถ้ารู้ทางนี้ไม่ดีขอให้ของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอาไหม เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้งโสดมากเลยถ้าเธอไม่ทิ้งฉันไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะแล้ว ข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้ง ยังข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้ง ไม่ได้แกล้งเพียงพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหลอกฉันไม่ใช่ผีจะมาหลอกเธอได้ไง
โอเค
ของฉันมีเต็มไปหมดรู้ไหมว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุดโอ้ ข้อห้ามนี้ไม่มีข้อห้ามของฉันนั้นสุดๆบอกให้รู้เอาไหม เป็นแฟนกับฉัน
ยัง
เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้งโกรธมากเลยถ้าเธอไม่ทิ้งฉันไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะแล้ว ข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้ง ยังข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้งไม่ได้แกล้งเพียงพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหลอกฉันไม่ใช่ผีจะมาหลอกเธอได้ไง
อ่า โอเค
ผู้หญิงนั่งลงผู้ชายลุกขึ้น
อ้าวชายล้วน
แบ่งกลุ่มด้วยจ้า
แบ่งเป็นกลุ่มครับ
แบ่งกลุ่มครับ สามเซต
อ้นใช้เบียร์เจมส์เฟรมตั้มเต้เต๋าทีม
เต้เต๋าทีม
เป็นชิปกระชา ต้น
สี่ทีมสี่ สี่สามสิบสอง
อ่ะผู้หญิงเงียบนะจ๊ะ
กลุ่มนี้มาอย่างนี้ลูกสลับที่กัน
ผู้หญิงเงียบกันนะครับลูก
อันนี้กลุ่มสองนี่กลุ่มสามไปนู่น ยืนเป็นยืนแทนเขา จะได้ไม่งง
โอเคพร้อม
เอากันเอากัน
ฉันไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เธอได้ร้อนได้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันจะเผื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาแค่อยากจะแพ้ไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันยังไม่ไปไหน ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเลยไปกับฉันพอจะไปรุ่งอารามได้ไหมรังเกียจฉันไหมหัวใจได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมป่วยก็คงหายดี เหนื่อยก็คงหายดี กลับมาจากฝันดี เธออยากให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมในทางที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน เมื่อวันที่ฉันไม่มีใครมีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้ คงความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นเปิดใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอจะฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งในแรงนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนหลับฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอ นั้นพักหลับเลยไปกับฉันเอาฉันมารุมรักได้ไหมรังเกียจฉันไหมตัวไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมจะป่วยก็คงหายดี ก็คงหายดี กลับมาจากฝันดี ฉันไม่ดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เธอที่แสนดี จะอยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน ฉันไม่ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉันพอฉันเพื่อรุ่งเรืองได้ไหมรังเกียจฉันไหมตัวไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมจะป่วยก็คงหายดี
หายเลย
เหนื่อยก็คงหายดี กลับมาจากฝันดี
เอ๊ะ
พอ
เดี๋ยวใครประสานได้เดี๋ยวประสานกันนะใครผู้ชายล้วนนะครับไม่รวมอ่ะนะนะนะเดี๋ยวลองช่วยกัน
ครูยังมันยังมันไม่หาย
แต่อันนี้ก็ได้
ใครเมโลดี้ใครแม่นๆก็เมโลดี้ไปเดี๋ยวใครประสานได้มาประสานกัน
ใครป่วยอ่ะดื่มน้ำเยอะๆใครป่วยดื่มน้ำเยอะ
ใช่แล้ว
ดื่มน้ำเยอะๆไม่ว่าอย่าดื่ม
ๆแพลวดู
เราแยก
ของเพื่อน
ท่า
เลย
ล่ะ
เป็นแบบ
ฮะ
เขียนกันให้ชัดๆ
ใช่ เออ
หมดสภาพแล้ว
แพลวไหวไหมลูก แพลว
หน้าซีดมากอ่ะ
เออ
ดื่มน้ำเยอะๆ
ฮะเราแยก
ได้สัก
ได้แวบหนึ่ง
แป๊บนึงนะ
อืม
อยู่นี่นะ
ได้
ก็แยกสิบสองเลยแล้วกันนะสิบสองสิบสอง
จ้ะ
มา
อ่าฟังค่ะ
แยกไหม
เดี๋ยวจะแยกเป็นกลุ่มละสิบสองนะคะ ที่จะเจอครูแอนกับครูปุ้มกับคุณแอนกับครูกองนะคะเดี๋ยว กลุ่มที่ หนึ่ง ได้แก่ปิ๊กพราวดิวนะคะกลุ่มที่สาม แววโป๊ยเซียนแพรว กลุ่มที่ห้า เต๋าคชาเต้ และกลุ่มที่เจ็ดหลินยูกิแอนอยู่ที่นี่ที่เหลือไปห้อง Voice ค่ะ
เอ๊ะ เลขนั้นมันของพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ของน้อง ค่ะได้ค่ะลูก อ่านั่งเป็นกลุ่มลูกนั่งเป็นกลุ่ม อ่าเร็วๆนะลูกจะหมดเวลาแล้วอย่างด่วนอย่างด่วน ให้หนึ่งเหรอ สามีเยอะไป อันนี้
เอามาเอาเครื่องมาลูก
เอาเลยไม่เสียเวลา น้องดิว ร้องเลย
น้องดิวมา
ต้องเพลง
น้องดิว เพลงอะไรนะคะ
ดาวเรืองดาว
ดาวเรืองดาว
ดาวเรือง
โรย
โรยค่ะ
มามา
ต้องรอเพลงป่ะคะ
หรอ
รอดีกว่าลูก
เป็นเป็นเป็นของพุ่มพวงเลยหรือว่าเป็นของ
ค่ะของ original
อ๋อหนูถ้าถ้าถ้าร้องไม่พร้อมไม่เป็นไรค่ะ
หมายความว่า
เหมือนแบบเอื้อนเอื้อนจะไม่เท่ากันค่ะ
มันต้องดูที่
ไม่เป็นไร
backing track อีกทีลูก
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวร้องอย่างที่
หนูซ้อม
ลองลองร้องให้ครูแอนฟังก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะบอก มันอยู่ไหนหมดล่ะ
ตอน
ตอนทำนาข้าชื่อ
อาชื่อดาวเรือง
สเลด เอ้ยสเลดมันมันเสียงมันจะขึ้น
ร้องไปอย่า
กิน อย่าอย่ากินน้ำเย็นนะ
อย่าห้ามห้ามมีข้ออ้างใดๆในการเรียนเข้าใจไหม
ค่ะค่ะแต่หนูจะถามว่าทำยังไงถึงจะหายเร็ว
ไม่มีวิธีค่ะพักผ่อน
น้ำ เสลดเหรอ
ค่ะ
ก็ทานน้ำน้ำเปล่าอย่าอย่าทานน้ำเย็นนะอย่ากินของทอดเลี่ยงๆหน่อย
ค่ะ
ของทอดจัดเค็มจัดอะไรพวกนี้ มีค่ะ อ้าวแม่ไม่มีเหรอ
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเรืองเรือง
กลับก่อน อ้าว มันเป็นภาษาไทยนี่คุณนะ
เร็วมาก เร็วมาก หนาววันนี้หนาว ขาวมากเลย
เจอแล้วค่ะ
หนาวมากด้วย
เสียงมันออกตรงไหนคะพี่แอน
เสียบนี้
เสียบไหน
ลองเปิดหนึ่ง มันเปิดไม่ได้ไงเลยอ่ะมันคนละอัน
อืม
งั้น เอาของตัวเองเปิดเลยลูกเอาของตัวเองเปิดเลย งั้นเอากรุ๊ปหนึ่งครบยัง
ยังค่ะสักครู่ค่ะ
เออไม่ออกเลย
คนละ
สมรี
กัน no กรุ๊ปไหนกรุ๊ปยัง
ยังไม่ครบเลย
ให้เด็กเปิดเด็ก เด็กเปิดของเขา
แสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาว แล้วเขาหัน
อ่ะกลุ่มหนึ่งครบยัง ปิ๊กมายัง
มา
ยังยังแล้วค่ะครบแล้วค่ะ
งั้นเข้ามาที่ปิ๊กก่อนเลยก็แล้วกันเปิดเปิดเลยลูกเปิดของตัวเอง
เปิดเปิดเปิด อ๋อใช้ดนตรี
ปิ๊กแพรวเต็มตัวเลย
อ๋อเราจะหยิบเพลงนี้มาทำไม
ฮะ เนี่ยครับ
ทำไมมันไม่ติดเร็วๆ
แล้วของเต๋าอ่ะ
Don't understand
อยากเจอ
เข้าไปทางไหนคะทางนี้เหรอคะ
เออมองมาทางพี่นี่แหละ
อุ้ยเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เล็งดีๆนะมันขึ้นพบเลยนะ
พอหนูมันขึ้นพบใช่
เออ
เอาใหม่ไม่ทันแหละไม่เปิดก็ได้
วอร์ม
เอาใหม่เลยลูก
เฮ้ยลืม ลืมไปว่ามีมีแว่น ห้ามห้ามคว่ำห้ามคว่ำถ้าคว่ำแล้วจะจะเงียบ
อะไร เสื้อเพื่อน
พบชายชาญชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดู แสงเลิศรู้มากแห่งเพลิดเพลินเพลอจิตไม่คิดระแวงสุดท้ายมาเจอสีแสง ห้องตกแต่ง โรงแรม กลายเป็น แมงเมาโง่เง่าทั่วไป ที่เห็นแสงไฟ นึกว่า
เย็นชื่นแช่ม แสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาวจ้าแจ่ม ทั้งหมดหมดที่โรงแรมแล้วเขาเลย ลบหายฉันนอนคอย คอยเขาก็ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยหน่ายเจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอายลาแล้วกรุงเทพใจร้ายอยู่ก็อายแสง นีออน แสง นีออน
เดี๋ยวจะบอกทีเดียวลองก่อนให้ครบกรุ๊ปก่อน
โอ้ คู่บังคู่ไม้ ต้องกลายกลับ มาลาลักแสนเลวเพราะเลวร้ายลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอน ต้องอกหัก รักสลาย ต้องอกหักรักสลายไม่ขันหมากทิ้งคนอยากหลั่งน้ำตา เมื่อหน้านี้รอให้มันมองมัวชั่วชีวีเหมือนชาตินี้บาปนำ ช้ำใจ ไปนาน
เข้ามามีมารยาทหน่อยค่ะ ลองร้องเป็นเราก่อน
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเรืองเรือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออ ข้าเปลี่ยน ชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเลืองเลืองรองแมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราว ความเยินยอเออออกเป็นเกลียวกราวเออ ด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม้ข้าเขินใจ แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องข้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองหรือน้ำแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า น้ำดาวเรืองโดนให้หนุ่มสาวมา เออ เรียกอีมา ดาวโรย สับสนอะ
ปิดก่อน อ่ะมันเป็นเพลงที่เราคุ้นกันอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้เวลาร้องเพลงสิ่งที่สำคัญที่สุด clock คือ tempo ของมันจังหวะต้องต้องมีปิ๊กโอเคปิ๊กร้อง แต่แพรวกับแพรวกับดิวอะโดยเฉพาะดิวอะดิวจะห่วงห่วงคือบางทีร้องกับวงสดบ่อยๆเนี่ยดิวก็จะแบบจะเอื้อนยังไงเขาก็จะแบบเหมือนวงจะรอเราแต่มันไม่ได้เวลาเล่นแบบเนี้ยเราต้องแบบ tempo ชัดไม่งั้นมันจะเอื้อนแล้วมันก็ เมื่อกี้หนูลองใช่ไหมแล้วก็ระวังเก็บโน้ตรายละเอียดนะลูกเมื่อกี้ที่เรา น้องแพรวน้องแพรวเอ่ออยู่ที่จังหวะเลยแหละ มันไม่มีน้ำหนักมันเหมือนมันร้องเป็นแบบเนี้ยเนื้อปะมันไม่มีแบบ dynamics นี้ ค่ะ